สวัสดีครับ มาเจออีกแล้วนะครับกับครูพาเที่ยวนะครับ วันนี้ครูก็พานะครับท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวนะครับ วัดดอยกองมูนะครับ วัดประจำจังหวัดของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เขาบอกว่าถ้ามาแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ และไม่ขึ้นมากราบพระธาตุดอยกองมู เขาบอกว่ายังมาไม่ถึงดอยกองมูนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบๆวัดนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ฝาก Subscribe นะครับมาเที่ยววัดดอยกองมูนะครับ ไปกันครับ อันนี้ก็เป็นชุดบูชาดอกไม้นะครับ บูชาพระธาตุนะครับ เป็นของชาวไทยใหญ่นะครับ ไว้สักการะนะครับ เท่าไหร่ครับ
35ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะ ธาตุ
ธาตุทั้งสี่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
น้ำลมไฟค่ะ
อ๋อ มีไม้เนาะครับ
ค่ะ ไม้ค้ำจุนไม้สะพาน ไปเป็นชุดเลยค่ะ ธูปเทียนแล้วนะคะ
อ๋อครับ
3 เทียน 2นะคะ
ธูปสามใช่ไหมครับ
ค่ะ
เทียนสอง
เทียนสอง
นี้นะครับเราก็จะหานะครับพระประจำวันเกิดของผมนะครับ ในวันพฤหัสของผมเกิดวันพุธนะครับ ก็ยังนี่วันเสาร์นะครับ มันมีกลางวันกลางคืนหรือว่าวันพุธมี
กลางคืนอยู่นี่
ไหนครับ อ๋อครับ หาเจอ อ๋อเจอแล้วครับนี่ครับภาพประจำวันเกิดของเรานะครับ ภาพประจำวันพุธนะครับ เดี๋ยวอธิษฐานก่อน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปดูพระ นะครับ รอบๆวัดนะครับ เดี๋ยวมาลอยเรือสะเดาะเคราะห์กันนะครับ ทำบุญ ลอยเรือนี่เท่าไหร่ครับ99อย่างนี้นะครับจะมีพระ นะครับ เป็นความเชื่อเนาะของ ชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อของ ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ว่าเวลามีเคราะห์นะครับ จะให้นะครับ เคราะห์สิ่งไม่ดีเนี่ยนะครับไปกับเรือนะครับกับพระนะครับ ไปพาไปไหว้พระนะครับข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นวัด นะครับสถาปัตยกรรมของชาวไทยใหญ่นะครับ เราเข้าไปกราบ นะครับ พระประธานข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนะครับ พระพุทธรูปปางนะครับ สถาปัตยกรรมเหมือน เป็นพระของชาวไทยใหญ่นะครับ เดี๋ยว ไหว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับพระธาตุนะครับดอยกองมูนะครับส่วนมากพระนะครับจะเป็น นะครับเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะนะครับเป็นสถาปัตยกรรมของชาวไทยใหญ่นะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าสิงห์นะครับทางภาษาไทยใหญ่เราเรียกว่ากิเลนนะครับกิเลน ตัว ดับสัตว์ คุ้มครองพระธาตุนะครับ ระฆังนี้นะครับเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อว่าใครมาใครอยากอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับต้องเอานะครับ เอาไม้เนี่ยตีระฆังนะครับจะได้มาอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ผมไม่ตีนะครับเพราะว่า ผมเป็นชาวแม่ฮ่องสอนอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมข้างหลังผมนี้นะครับเป็น วิวนะครับตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับดูวิวสวยๆนะครับของอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูครับ โอ้สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นตัวเมืองนะครับตัวจังหวัด ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วิวสวยมากนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นร้านขายของนะครับพื้น เสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างไปครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าคนภาคเหนือนะครับ ครับสำหรับทริปนะครับ คลิปทัวร์นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วัดดอยกองมูนะครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก Subscribe นะครับเพื่อคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ